ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบานแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกระลายล้นมาห้องกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ ขอเสียงคนที่ถือเลขได้เร็ว มารไผ่มานมัน องค์อินทาคือนามข้า และอีกมากมายเทวาและนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มาเมื่อนี้ มีหลายองค์ยังโกหู เมื่อบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าลูกเอ้ย
ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องอย่างสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามาเมื่อนี้เกิดเหตุแท้ไม่เรื่องใดน้อท่านองค์อิน เกิดเหตุนี้ยังบนสวรรค์ของเฮาละท่านองค์อิน
ที่พ่อเอิญพวกเจ้ามาเมื่อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าวตอนนี้ หลายองค์ได้เหมือนบุญอยู่สวรรค์น้ำพอแล้วต้องลงไปเกิดที่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้น
พองอีเหนื่อย เสียพวกลูกๆลงไปเกิดในเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย โรคภัยไข้เจ็บกะหลาย
แน่นอนครับ
บ่ไปบ่ได้บ่พ่อองค์อิน
<laughs> บ่ไปบ่ได้ดอกลูกเอ้ยมันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้ นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกระพอ พวกเจ้าสี่องค์ ฟังคำสั่งพ่อให้ดี พอขอสั่งให้พวกเจ้าลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ด ขาด
ขอเดชะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อองค์อิน
ว่าจังได
เหตุไฉนเสด็จพ่อต้องห้ามให้ลูกทั้งสี่คนไปเกิดน้ำนางอัคคีล่ะเสด็จพ่อ
<laughs> เป็นคำถามที่ดีมากท่านจอมยุทธ เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้ายใจบดีนะลูกเอ้ย
พระเจ้าค่ะ
แล้วพวกหม่อมฉันและเป็นข้าพระองค์สิได้ลงไปเกิดน้ำอยู่บ่เพคะ
<laughs> ปาด ได้ไปแน่นอน หุ่นสวยๆงามๆอย่างเจ้า ขอสิให้ไปเกิดเป็นเทพธิดา
เทพธิดายังเพคะพระองค์
ไปเห็ดขั้วน้ำเมนูอีกพุ่น เบิ่งหุ่นกินว่าสั่น
เดี๋ยวสิเฮ็ดหมูกระทะถวายเลย
<laughs> เอาละพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกคนกันแล้วกัน
พระยาค่ะ
ส่วนพ่อนี่สิเดินทางไปก่อนเด้อ
ไปใส่นอพระองค์
ไปหาเด็กทางมมสสารคามบน
โอ้โห บาดทุก
ไปหาให้อาจารย์เต๋าดอกว่า
โศกหมันเด้อพระองค์
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากทุกการแสดง ฝากทุกศิลปิน ฝากไว้ในความรักความเมตตาของแฟนๆพี่น้องชาวหนองคาย อีกหนึ่งเพลงหนุ่มครับฝากไว้นี่คือเพลงหนุ่มต้นวิมลชัย
ต้นวิมลชัยสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับ ริมเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวาน วันนี้ที่แกงเริงจ้าทรมานหัวใจแท้น้อ นานอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเกลียคอ สวีทกันหวานมันอีโอ ก็แค่เลยนอ สายตา คนมอง ละบ่ สงสาร เนี่ยบ่ น้อง สายตาที่เลี้ยวมอง ย้ำเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งวิวแกงบ่ สดใส เจ็บในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดไหลเขา และเจอจังจัง เห็นเขานั่งกอดเจ้า อายกอดเขา น้ำตาไหล ละแกงเลืองจานสังหารใจ เจ้าเพียนไป นำเขา จอย ขอบคุณใจจากคุณแม่ทั้งสปป.ลาวเด้อ ขอเสียงที่ยุดสอดแจงน้ำกันได้แล้ว ลมบอยบอยแดดอ่อนวันตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราได้ค่า หมดราคาด้วยสายตาเจ้านั้นแก่งเริงจางบ่เคยขาดสักวันแต่ทำไมแลงน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสา รคาม มองริมน้ำและแกงเล่นการเสถานน้ำของใหญ่มองริมน้ำและแกงเล่นการเสถานน้ำของใหญ่ใจคนเดียวคงคือน้ำแข็งเลยกว้างเขาใหญ่ท พี่มาคอยเขาใจไว้ผู้เดียวคือไอ้คนใจไผ่ใจบ่หูจูบ่บอกกับหูว่าจบแล้วหากเขาไอ้กับเจ้าอยู่แกงเล่นจางบ่เคยสาบานต่อกันนอน้องคนใจหมองไงมาลอยให้จะพึ่งใจใจของไอ้คักแน่ฮักหลายคักแน่คนแท้แม่นเฮา เขาควงกันเมื่อตะวันตกดินไอ้น้ำตารินลินแก้มหินเอากอดกันจากอุกหาดตายลบที่ไอ้สายตาคู่นั้นเขาบินดินเนอวาดมันแต่เรานั้นรักใจอยู่ แก่งเรื่องการเข้ามาเริงใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดดื่มเห็นภาพบาดตาก็ต้องบอกว่าก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มานั่งซึมหาดตายเดียวได้น้อย ใจ คนเธอนักกันเคียงไก่คนเธอรักกันเคียงไก่ไฟไม่รู้คนเจ้าแทนปีแข่งเรื่องจานมาที่เรื่องจำจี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 ก็เซลปีเซลปีที่เมนกูกันแขนขาสั่นใจไอ้อ่อนแรงหัวแห้งแรงสัญญาหักไว้แข่งเรื่องจานคนเคยสาบานไว้ พวงเขามาสั่งหารใจแค่โน้ น้อง ขอบคุณครับ
แต่มอทีไก่สวัสดีครับ ขอเสียงคนที่ด้วยใจสงกรานต์ดังๆเลยเร็ว สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล่อเลี้ยวให้ใจเบิกบานพบสมปานผ่านผ่านให้มาแม่กอง มาเจอน้องเว้าจา นั่นเออ ลงเธอใจหยุดสมุทรสงครามสายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้ลงแดนงามถิ่นเมืองสายน้ำสามเวลาพลา นำใจ ดูก่อนไปผ่านกันนะพี่น้องเด้อ เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับในอีสานไทยปนกันไกลไอ้สั่นแล้วมาเจอมานางตั้งข้างล่างเลี้ยงล่างพาเดินพูดไทยแล้วก็เกินยามมองอีน้องสองคนสองมองตามผ้ายาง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 อยู่ข้างทักเที่ยวลองไปสองเข้าได้ไปของพ่อกันแล้วพอมาแก้มซ้อนใจน้ำบานพอเป็นบ้านมาเมืองตัวน้ำพอลูกที่ฮักกระดอหลานเจ้าพ่อเอ้ย น้องเอ๋ยหัวใจอายนี่งงเป็นงงคือเจ้าหน้าใครลังมือเห็นคิดไปหลายคนพ่อหัวใจเนื้อบ้านอยู่ไกลหน้าเขากำลังเกยน้ำใสหน้าเขากำลังเกยน้ำใสสมตั้งใจ ของอายแม่ทอน วอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณียามโลกนี้จากกันขอให้อุปสรรคกันรักผูกพันกับสาวแม่กลอง ลงพลพันมาตามต่อใจหมองละไม้สิหน่อยสาวว่าสวยไทยอีสานบ้านอายคอยสอนแต่งงานถึงเส้นทางที่ไกลกันจะเหินบอกไกลเกินถ้ามีใจไปมันกับอีสานได้สิคืนมาใหม่ผู้พักหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวแม่กองนอคนโกมาดนสิโอมาหาน้อง มาหาน้องเออ ขอบพระคุณน้องใจครับ มีความสุขหลายๆครับคืนนี้พี่น้องเด้อ